สวัสดีค่ะ บ้านกรินทิพย์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะไปสอบถามบุคคลทั่วไป ว่ารู้จักบ้านกรินทิพย์หรือเปล่า แล้วคุณล่ะรู้จักบ้านกรินทิพย์หรือยัง ไปกันเลย
สวัสดีเจ้า รู้จักบ้านกรินทิพย์ก่อค่ะปี้
รู้จักกับเจ้า
รู้จัก
งามเจ้า
งามเนาะ
เจ้าน่าอยู่เจ้า อยู่หลังเอื้อทอน
อ๋อ
เอื้อทอนค่ะเจ้า
ค่ะขอบคุณนะคะ เจ้า
ตัวเองสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่ทราบตัวเองรู้จักบ้านกรินทิพย์ไหมเอ่ย
รู้จักค่ะ
ตัวเองรู้จักจากช่องทางไหนคะ
อ๋อ พอดีก่อนจะไปทำงานค่ะ ขับรถผ่านทุกวันเลยค่ะ บ้านสวยดีมากเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตัวเอง ค่ะไม่ทราบว่าตัวเองรู้จักบ้านกรินทิพย์ไหมคะ
อ๋อ รู้จักค่ะ ตอนนี้กำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่ลวงเหนือใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะตัวเองรู้ได้ไงเอ่ย
อ๋อ ติดตามเพจอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้จักบ้านกรินทิพย์ไหมคะ
รู้จักค่ะ
โครงการบ้านเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ อยู่ค่ะใกล้เมืองด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีเจ้าปี้ รู้จักบ้านกรินทิพย์ปะค่ะ
รู้จักค่ะบ้านก็สวยราคาดี
อ่านปี้ฮูมาจากไหนเจ้า
ตามจากเพจ
อ๋อ เจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณลุง คุณลุงรู้จักบ้านกรินทิพย์กับเจ้า
รู้จักอยู่ครับก็จะแนะนำให้ลูกสาวเข้าไปซื้ออยู่ครับว่าอันวัสดุก่อสร้างเพิ่นแข็งแรงดีครับ
ขอบคุณเจ้านักเจ้า
ครับ
สวัสดีเจ้า รู้จักบ้านกรินทิพย์ก่อนค่ะ
รู้จักเจ้า
จักครับ
จักค่ะ
รู้จักครับ
จักเจ้า
รู้จักค่ะ จักเจ้า
มีแต่คนรู้จักบ้านกรินทิพย์แล้วคุณล่ะรู้จักหรือยัง